ว่าด้วยเรื่องลายชุดเกราะหรือ Armor Trim Smithing Template สำหรับมือใหม่ หรือคนที่เพิ่งซื้อ Minecraft มาเล่นเมื่อวาน คืออะไร ไปดู ปัจจุบันมี สิบแปด ลาย ไม่นับ Netherite Upgrade Smithing Template นะ สามารถหาลายชุดเกราะได้ตามสถานที่ใน Minecraft ทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น Dune Armor Trim Smithing Template หาได้จากพีระมิด หรือ Sentry Armor Trim Smithing Template หาได้จากป้อมโจร และอื่นๆ สามารถปั๊ม template ได้ โดยการนำ template ลายนั้นๆ กับบล็อกตามสถานที่ของลวดลายนั้น และเพชรมาล้อมรอบ เช่น ลายดูนที่หาได้จากพีระมิด การปั๊ม template นั้นก็จะใช้ลายดูนวาง บล็อกหินทราย และเพชรเจ็ดเม็ดเรียบร้อย และอื่นๆ ใส่ลายได้ทั้งหมดของชุดเกราะที่มี รวมถึงหมวกเต่า สีของลายใส่ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด สี ตามนี้ วิธีทำคือนำ Smithing Table มา ลายชุดเกราะช่องแรก ชุดเกราะช่องสอง และสี่ช่องสาม เรียบร้อย ลวดลายไม่มีผลใดๆต่อชุดเกราะ มีแต่ความเท่ ฉะนั้นไปลอง อีอี